ไอ้น้อยอยู่แถวนี้มีโอ้ยร้านค้าบอกไอ้มดมันมีเวียกก็ไปเดือนไปมาตำบักหุ่งก็เฮาเชียบเป็นแนวนี้ นี่เป็นไง
เกือบหัวสัก น้ำมัน ก้มเอาน้ำ
แม่นแล้ว
เราว่าเราน้ำ
ว่าได้รับอย่างไรดอกตัวเดียวกันเบิดนั่นล่ะท่านของใจก็ถามไผถามได้เลยกระดาษมานั่นน่ะกระดาษไม่เขียนชื่อไม่ใส่ตรงนี้เลย เดี๋ยวชื่อชื่อนามสกุลลูกนะ
อันนี้ก็ลอตเตอรี่ก็หลายคือกันนะครับเลยทั้งที่ก็ได้
ว่ามึง
เอายังกัน
อีหลีบอกกูหยิกมึงบ่รู้สั่นก็เลยไปหยิกนมเล่า
ค่ะ
แล้วเลยว่าเออเออกูเจ็บอยู่สั่นเอาถ้ามึงเจ็บแปลว่ามึงบ่ทันตายว่าสั่น
ยิกใส่ก่อนยิกใส่ก่อนเจ๊
ฝันว่าเอี้ยตายว่ะ
ค่ะ
ใส่โล่งแล้วเสียไปป่าแล้วบัดนี้เราเลยว่าเอากูขึ้นมาแน่กูว่าได้ตายว่าสั่น
เออ
พอเลยดึงแขนเราขึ้นมา
ค่ะ
อืม
บัดนี้เราก็เลยว่ามึงบ่ตายอีหลีติกูหยิกมึงเบิ่งดูสั่นได้ไปหยิกนมเราแล้วเลยเจ็บแล้วว่าเออเออกูเจ็บอยู่กูบ่ทันตายว่าสั่น
ค่ะ
เออ
ยิกนมบ่ติเจ๊
เออ
ค่ะ
ไปหยิกใส่กับไปหยิกไปหยิกนมเราสั่นแล้วเลยว่าเราเจ็บ
ก็จัง จังหวะค่ะท่านผู้ชม
เจ็บเจ็บเจ็บกูว่าได้ตายว่าสั่นก็เลยว่าเอ้าบ่ตายก็เลยปวดใหญ่ก็เลยปวดเลยหอมหน้าผากแกไห้บัดนี้นาฬิกาเลยปลุกฟันซ้ำนี่ฟันขอนสิแจ้งเลย
ฟันสั้นๆแค้นๆแจ้นๆนี่บ่
แกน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 ขอนสิแจ้งอย่างดี
เฮ็ด โอ้
ไปก็สิซื้ออายุเล่านี่แล้วเด็ก
อายุเท่าไรบัดนี้อายุอะ
อายุเล่านี่
เท่าไหร่เจ๊
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามนะครับ
ซุ่มบ่ได้เด้อ
อายุของคนเสียชีวิตนะครับ แต่ว่าจริงๆนะเพิ่นยังมีชีวิตอยู่แม่นบ่ครับอ๋อครับ
ค่ะ
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
สองพันร้อยสิบเอ็ด
ร้อยสิบเอ็ด
ห้าหนึ่งหนึ่ง
สองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ
แล้วหาหนึ่งกับอายุข่อยใหญ่ข่อยหาสิบสาม
แม่ เจ๊แขกคนเคยเกิดห้าหนึ่งนะครับ
ข้อยก็ซื้อน้ำเจ้าละหาหนึ่งหนึ่งหางวดที่ผ่านมามันสิออกงวดนี้บ่
คันฝันเห็นโลงศพใน
ปีที่ห้าก็ซื้อ
ศูนย์ศูนย์สี่
โตอายุของเจ๊แขก
ในตำราแมันบ่ค่ะ
ในตำราฝันเห็นโลงศพนี่มันสิเป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์
อืม
ค่ะ
แต่ว่าขันสิเรียนอายุคนตายที่เขาฝันเกี่ยวเพิ่นกับสิเรียนหาสามเหรอคิดว่านะ
โอ้ ห้าสาม
สรุปแล้วในความฝันนี่เจสรุปตัวเลขให้แน่ค่ะ
ข่อยก็สิเรียนหาสามกับสี่ศูนย์เท่านี้แล้ว
สองหางท่านผู้ชม
กับสี่
ห้าสามกับสี่ศูนย์
สี่ศูนย์นะคะ
อันเรียนคนตายก็สิเป็นศูนย์ห้าสามหรือว่าสี่ห้าสามของผู้หญิงน้ำสี่เนาะ
อืม
ค่ะ
อันโลงศพก็เป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่ตามตำรา อันสามตัวก็จะเป็นศูนย์ห้าสามหรือสี่ห้าสาม
อืม
สองตัวก็จะเป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์ไปจังสี่แล้วฟันเมื่อใดก่อนฟันได้สองสามมือแล้วค่ะฟันได้หลายมือแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขตัวนี้ก็ มีที่มาว่าคือจังว่าได้มาก่อนอยู่เราจะมาฝัน
เอาได้แบบใดเนาะเจเราให้ฟังไหมค่ะ
โอ้ยบ่นบ่อยากเว้าแม่ความฝันอันนี้แหม่
เอาบอก
เป็นได้มาก่อนที่สิฝันว่าเอื้อยตายเด้
ค่ะ
ได้ได้ตัวนี้
เลขตัวห้าสามนี่บ่
แม่นเจ้
เป็นห้าสาม
สามขึ้นต่อมาเลยมาฝันว่าเอื้อยตาย
โอ้
ค่ะ
ข้อยก็เลยคิดว่าเพิ่นมาย้ำบ่ข้อยเลยว่า
ได้มาก่อนที่จะฝัน
เพิ่นมาย้ำตัวนี้บ่
ห้าสามนี่บ่เจ
บ่ลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่เด้อ
ค่ะสอนฝัน
กัน
ครับ
สู่กันฟัง
สอนฝันอืมอันนี้คือสอนฝันเด้อเจ้าที่เจ้าทางที่นี่ก็ได้บ่เราบ่ลบหลู่เพิ่นเด้อปู่เพิ่นก็มีอยู่นี่อืม
เพิ่นถาม
อยู่นี่ถามก็บ่สู่ฟัง
ค่ะถาม
ค่ะบ่ลบหลู่ปู่เด้อเจ้าที่เจ้าภูมิอยู่นี่ก็ได้บ่สู่ฟังถามก็บ่สู่ฟังแล้วเนาะก็ว่ามักจังซี่แหละ
ค่ะ
ค่ะสี่ศูนย์ศูนย์สี่แต่เพิ่นคนเอาไปเบิดแล้ว
เป็นเลขฝันนะคะท่านผู้ชมเจแขกว่าได้มาก่อนหันแล้วแล้วมาฝันย่ำอีกอาจจะย่ำตัวเลขห้าสามกับสี่ศูนย์เนาะเจเนาะ
อันตัวซีซื่อสิเล่น
เอาใส่ละบัด
อยู่เดี๋ยวนี้ในใจ
เอาใส่หอสิบนาทีละบัด
แต่ตัวนี้เล่นค่ะหาสามนี่
ใกล้แล้ว
ห้าสาม
แม่น
ค่ะ
เดินหาสามนี่
ห้าสามกับสี่ศูนย์แม่นบ่ค่ะ
ค่ะหาสามกับสี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่
ค่ะสี่ศูนย์ศูนย์สี่ห้าสามสามห้าเด้อ
เลขมักเลขแจกของพี่นี่ล่ะ
เลขมัก
เลขมักเลขมักนะครับ
ที่ไปก่อนนะ
มันมันมันมีที่มาที่ไปเพิ่นว่าก่อนที่เพิ่นสิฝันเพิ่นก็มีที่มาที่ไปอยู่ครับอืมเอาเพิ่นมักครับเนาะ
ความรู้สึกเจ้าของคือว่าเพิ่นมาย้ำบ่เจ้าไปดึงพี่สาวมาโยงใส่อายุเพิ่นอยู่ตามนี้นะ
ค่ะ
เออ
สิบสามนะคะ
ว่าเพิ่นโยงมาใส่นี่ให้เฮามาฝันนี่มาตอกย้ำบ่
ฝันเห็นกระโหลกนี่เป็นสี่เนาะคนตา
อ๋ออยู่
โอ้แสดงว่าเขาสิดึงตัวเลขขึ้นมาบ่ฮะเจดึงอายุเพิ่นขึ้นมาเป็นโชคลาภบ่ฮะตัวเลขเนาะ
ว่าบ่ได้คิดได้หยังกันได้เพิ่นอยู่ภาคใต้พุ่นนี่พี่สาวผู้นี้ผู้ติดกันกับเฮานี่ล่ะ
แต่ว่าแต่ว่าฝันว่านอนตายอยู่ในโรงแล้ว
อืม
เป็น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 เอื้อย
เป็นเอื้อยเฮา
เป็นเอื้อยเจนบ่ค่ะ
ผู้ติดกัน
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะ
นี่มันสิออกพี่กับน้องเลข
บัดนี้ในความรู้สึกเจคิดว่าจังไดเอาเล่าให้แอดมินฟังหนะคะ
ความรู้สึกข่อยเลขพี่กับน้องมันเป็นอีหยังเนี่ยสี่ห้าสามสามสี่ห้านี่แหล้ว
สามตัว
เลขเลี้ยง
อืม
สี่ห้าสามสามสี่ห้า
เออมันก็มีหามีสามมีสี่นี่เลยเลขพี่กับน้อง
พี่กับน้อง
เออ
เลขต้องไล่กันบ่
จ้ะพี่เพิ่นเป็นพี่คนติดกันกับเฮานี่
ค่ะ
ไปฝันว่าเพิ่นตาย
ค่ะ
มาดึงเพิ่นออกมาจากโรงพร้อมเฮาก็เลยว่าเฮ้ยคันเลขออกพี่กับน้องก็สิสามสี่ห้าสี่ห้าสามอีหยัง
เป็นเลขเลี่ยงเลี่ยงกันเลยเนาะค่ะ
มันจะเป็นเกี่ยวกับพี่กับน้องนี่เด้ไปฝันแบบนี้
บัดนี้เจเล่าให้เพิ่นฟังไป
งวดที่แล้วพี่สาวเขาก็ฝันแบบนี้ฝันว่าเขาไปตบหัวเพิ่นเอ้าเป็นน้องกูมาตบหัวกูเฮ็ดหยัง
ค่ะ
เอ้า อืมว่าความฝันใหญ่ใหญ่ว่าศูนย์หลายศูนย์ว่าเขาเป็นน้องไปตบหัวเพิ่นก็เลยตีเลขให้เพิ่นว่าเจ้าก็ซื้อหาศูนย์ศูนย์หาตัวเจ้าศูนย์เนาะว่าตีตี
ครับ
แก่ให้เพิ่นฟัง
เอางวดที่แล้วอะค่ะ
แม่นบัดนี้เลขออกแล้วจังมาว่าเขาฟังอีกโอ้ยมึงตีเลขให้กูกูบ่ซื้อแล้วมึงเนาะสั่นเจ้าของก็ว่าแล้วก็แล้วไปซื้อเนาะ
ค่ะ
อืม
เออ
ค่ะ
บัดนี้วันนี้ฝันเกี่ยวใหญ่เจ้าของเหมือนเจ้าของฝันเองเหมือน
บัดนี้ขออนุญาตถามสก่อนว่าฝันล่ะได้เล่าให้เอ้ยฟังบ่ค่ะ
บ่เพิ่นอยู่ภาคใต้
บ่บ่ได้โทรหาเพิ่นบ่
บ่
อยากรู้ว่าเพิ่นสิว่าจังไดนะ
เออบ่ได้ติดต่อกันโดนแล้ว
ค่ะ
พี่สาวเฮาก็เลยบอกฟังเดี๋ยวจะโทรไปขอเลขน้ำมันอยู่บ่มันสิถูกเลขบ่
ค่ะ
เฮาก็ว่าในโทรถามเพิ่น
ค่ะ
แต่บ่ได้เว้ากันโดนแล้วบัดมันบ่ได้ติดต่อกันโดนแล้วแม่เพิ่นก็ไปหากินอยู่ภาคใต้ภาคล่างพุ่น
ค่ะ
เฮาก็ช่วงนี้มันก็โดนๆเทศกาลเขาสิได้มาพ้อกันที่นี่แม่พี่น้องพี่น้องหลายคนเก้าคนพุ่นคนมีพี่น้องฝันแล้วก็แปลกบ่เคยฝันในชีวิตแกเนาะฝันฝันก่อนสิแจ้งพุ่นนี่ เราตัวนี้เฮาได้มาก่อนอยู่แล้ว
ได้มาก่อนแมันบ่ค่ะเจ๊
ได้มาก่อนนี่บอกโตได้มาก่อนได้
เป็นจังไดค่ะ
เอาแต่ตัวเลขก็ได้เนาะค่ะ
อืม
ก็จะตัวนี้เจ๊แขกเพิ่นก็จะจำบ่ลืมก็น่าจะเป็น
ค่ะ
อ่าตัวเลขที่
รู้สึกว่า
แต่ต้องเข้าใจเจ๊แขกนะคะ
ถ้าสรุปตัวเลขให้ฟังแน่จ้าเจ๊สรุปตัวเลข
ไปก็มักหาสามนี่แล้วสี่สามตัวกับสี่หาสามสามสี่หาจังซี่ล่ะ
สี่ห้าสาม
เป็นเลขพี่กับน้องกันไป
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเฮากับฟันเกี่ยวกันกับพี่กับน้องก่อน
ค่ะ
เราตามตำราโลงศพมันสิเป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะกันว่าคันเกี่ยวโลงศพมาเกี่ยวก็คือเป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่สามตัวกับสี่หาสามสามสี่หาไปนะคือสี่
ค่ะ
อืม
สองตัวสี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็พ่อสอพี่สาวกับคือหาสิบสามปี
จ้ะ
สี่ห้า
อายุ
สามสามสี่ห้า
พ่อสอ
สามสามห้าสามสองสี่ห้าสามเนาะ
จ้ะ
ฝันเห็นโลงศพนะคะ
มาจังซี่ล่ะ
พี่สาวอายุห้าสิบสามนะคะท่านผู้ชมเจ๊แขกอายุห้าสิบเอ็ดนะคะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ได้แล้วนะครับเนาะตัวดีเอาเอาไว้กูบ่ทันให้เบิ่งตัวนี้เอาเอานี่พอไว้ก็ซื้อไว้แล้วนะครับเด้อเอาคันเป็นรางวัลที่หนึ่งเป็นตัวนี้นั่นโอ้อ่ะมาเฮ่เลยครับบ้านพอไว้คันรางวัลที่หนึ่งเป็นตัวนี้ มาเฮ่เลย <laughs> เอานี่แหละครับนี่อ่ะอืมอ่านี่ครับเลขของปูนะครับเด้อนี่เด้ออ่าอันนี้เลขเป็นเขียนให้นะครับเด้อแต่ว่าอันเลขอัน
แนวทางที่ให้พี่น้องได้
เอาเลขอันนี้มันเป็นน้ำมัน
จดไว้เขียนไว้เพื่อได้พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อเจ๊แขกเรากำลังคุยกันกับเจตังอยู่นะครับ